皆さんおはようございます。Nisenseiです。どうぞよろしくお願いします。今日日本語を勉強しましょう。สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนออนไลน์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นม สี่ นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยเซนเซขอทบทวนพวกไวยากรณ์คำกริยาที่เราเคยเรียนมาแล้วนะคะ復習しましょうอ่ะดูจากรูปภาพนะคะเซนเซจะถามว่า何をしますかแปลว่าทำอะไร ถ้าเราบอกว่าดูคอนเสิร์ตนะคะ ให้พวกเราลองแต่งประโยคไปพร้อมกันกับเซนเซนะคะ ดูคอนเสิร์ตภาษาญี่ปุ่นคือคอนเซートを見ますはい好きเดี๋ยวเซนเซจะเป็นคนถามและให้พวกเราลองตอบนะคะ ระหว่างที่เราเรียนไปเราลองตอบดูนะคะ何をしますかはいスイカを食べます。何をしますかはい。花を買います。何をしますか？太鼓をかきます。何をしますか？学校へ行きます。何をしますか？たこ焼きを作ります。何をしますか？お菓子を買います。復習にเรามาทบทวนเรื่องของเวลาโดยการใช้นิกับโกโรกันเลยดีกว่าค่ะはい何時に散歩しますかอ่ะอย่างเช่นคำถามเซถามว่าเดินเล่นนะคะตอนกี่โมงนะคะแล้วก็ตอบว่าเดินเล่นเวลาหกโมงเช้านะคะเราลองแต่งประโยคจากภาษาไทยที่เซกำหนดให้นะคะข้อนี้ก็จะเป็นろくじに散歩します。いいですか？次。何時に寝ますか？นอนประมาณเวลาห้าทุ่ม ประมาณใช้คำว่าอะไรคะที่ที่แล้วเซสอนไปแล้วはい。じゃあ、頃ですね。じゅういちじ頃寝ます。何時に起きますか？ตื่นเวลาเจ็ดโมงเช้า。しちじに起きます。何時に勉強しますか？เรียนเวลาบ่ายโมง。いちじに勉強します。何時に洗濯しますか？ซักผ้าประมาณสิบโมง。
じゅうじ頃洗濯します。はい、復習さん練習ที่สามค่ะ はい練習ที่สามนะคะ บอกว่าเราทำอะไรอยู่ที่ไหน เช่นตัวอย่างข้อนี้นะคะどこで勉強しますかどこで勉強しますかแปลว่าเรียนที่ไหนนะคะ เช่น ถ้าเราบอกว่าเรียนที่โรงเรียนนะคะ สถานที่มาใส่ตามด้วยคำช่วยเดะนะคะ อย่างที่เซเคยสอนไปแล้วใช่ไหมอ่ะ学校で勉強します。学校で勉強します。次、どこで買い物しますか？どこで買い物しますか？はい。デパートで買い物します。どこでご飯を食べますか？レストランでご飯を食べます。どこで結婚しますか？日本で結婚します。どこでお酒を飲みますか？韓国でお酒を飲みます。どこでシャワーを浴びますか？トイレでシャワーを浴びます。どこでダンスをしますか？寮でダンスをします。ต่อมานะคะ เราลองมาผันคำกริยารูปปฏิเสธนะคะคำกริยาคำกริยารูปบอกเล่านะคะ ถ้าในภาษาญี่ปุ่นจะลงท้ายด้วยมัสนะคะ เช่น食べます行きます飲みますถ้าเราจะทำให้เป็นรูปปฏิเสธนะคะ อันนี้บางคนก็รู้เนาะ บางคนก็จำได้ที่เซเคยสอนไปแล้วนะคะ ถ้าเป็นรูปปฏิเสธก็จะเป็นมาเซนมาเซนมาดูตัวอย่างนะคะ เช่น ดื่มภาษาญี่ปุ่นคือ โนมิมัส ถ้ารูปปฏิเสธจะเป็น โนมิมาเซน โนมิมาเซน แปลว่าไม่ดื่มค่ะ 次見ますรูปปฏิเสธเป็น 見ません見ません次聞きますรูปปฏิเสธเป็น 聞きません聞きません次読みますรูปปฏิเสธเป็น 読みません読みませんはい次書きますรูปปฏิเสธเป็น 書きません書きませんต่อมาตื่นนอน โอคิมัสรูปปฏิเสธเป็น โอคิมาเซนโอคิมาเซนต่อมาเนมัสรูปปฏิเสธเป็น เนมาเซนเนมาเซนต่อมาสคุริมัสรูปปฏิเสธเป็นสคุริมาเซนสคุริมาเซนต่อมาอบิมัสเป็นอบิมาเซนอบิมาเซน ต่อมาไขมัสรูปปฏิเสธเป็นไขมาเซนไขมาเซน อ่ะอันนี้จะเป็น勉強しませんนี้จะเป็น宿題をしませんこれはスポーツをしませんスポーツしません掃除しません掃除しません洗濯しません洗濯しません結婚しません結婚しません散歩しません散歩しませんはいต่อมานะคะเราลองมาฝึกแต่งประโยคนะคะโดยใช้คำกริยารูปปฏิเสธกันนะคะอึ๊บเช่นถ้าถ้าดูจากรูปนะคะประโยคนี้อ่ะจะแปลว่าไม่ดูทีวีนะคะเราก็จะแต่งว่าเทเรบิโวมิมาเซนเทเรบิโวมิมาเซนอ่ะสไลด์ต่อไปนะคะพวกเราลองฝึกแต่งประโยคด้วยตนเองดูนะคะว่าจะตรงกับที่เซเฉลยหรือเปล่าค่ะให้音楽を聴きません。いいですか？次。本を読みません。いいですか？次。漢字を書きません。いいですか？次。シャワーを浴びません。いいですか？はい、次。ビールを飲みません。いいですか？次。ドラマを見ません。いいですか？次。はい、復習に。อ่ะตึ๊บอันนี้เซให้ภาษาไทยมานะคะ เช่น วันนี้ไม่ทำการบ้าน จะแต่งประโยคนี้ว่าอะไรคะ อ่ะ ให้เวลาแต่ง はい、答えは今日は宿題をしません。今日は宿題をしません。ถ้า Nisensei พูดเร็วไปเราสามารถ stop แล้วก็แต่งประโยคแล้วค่อยดูเฉลยก็ได้นะคะ ตอนนี้ไม่กินข้าว今はご飯を食べません。今はご飯を食べません。次。พรุ่งนี้ไม่อาบน้ำはい。明日はシャワーを浴びません。明日はシャワーを浴びません。
คืนนี้ไม่นอน ให้ こんばんは寝ませんหลังจากที่เซทบทวนไวยากรณ์ที่เรียนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ Nisensei จะพูดถึงคำแสดงความถี่ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ คำแสดงความถี่เป็นยังไง ก็คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำ สิ่งที่เราทำเป็นบางครั้ง หรือสิ่งที่เราทำบ้าง หรือไม่ทำบ้าง หรือสิ่งที่เราไม่ทำเลยนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นก็จะแบ่งออกทั้งหมดเป็นสี่ตัวด้วยกัน ซึ่งง่ายมากนะคะ ในวันนี้ ก่อนอื่นเราไปดูตัวแรกเลยค่ะ คำแรกอันนี้อ่านว่าอิซึโมะ อิซึโมะ อิซึโมะแปลว่า มักจะเสมอเป็นประจำปกตินะคะ ก็คือสิ่งที่เราทำเป็นประจำนั่นเองนะคะ เช่น อิซึโมะโกฮังโวทาเบมัส กินข้าวเป็นประจำ แต่สิ่งที่เซอยากย้ำเตือนพวกเราเลยคำว่าอิซึโมะจะต้องตามด้วยกริยารูปบอกเล่ากริยารูปบอกเล่าเป็นยังไง ก็คือกริยาที่ลงท้ายด้วยเสียง must ทาเบมัส อิคิมัส โนมิมัส เป็นต้นนะคะ โนมิมาเซน อิคิมาเซน ทาเบมาเซน อันนี้เขาเรียกว่ากริยารูปปฏิเสธนะคะ ดังนั้นใช้กับอิซึโมะไม่ได้นะคะ อิซึโมะจะใช้กับกริยาที่ลงท้ายด้วยเสียงมัสนะคะ เช่นอันนี้นะคะ ชิจิจินิโอคิมัส ชิจิจินิโอคิมัส อันนี้จะแปลว่าตื่นนอนตอนเจ็ดโมง ถ้าเราอยากบอกว่าตื่นนอนตอนเจ็ดโมงนะคะ ปกติตื่นนอนเวลาเจ็ดโมงเช้า ทำเป็นประจำเลย เราก็ใส่คำว่าอิซึโมะข้างหน้าประโยคนั้นนะคะ จะเป็น อิซึโมะชิจิจินิโอคิมัส อิซึโมะชิจิจินิโอคิมัส いいですかอิซึโมะชิจิจินิโอคิมาเซน ไม่มีนะคะในภาษาญี่ปุ่น อย่าลืมนะคะ ย้ำต้องเป็นรูป must เท่านั้น ต่อมา ปกติอาบน้ำ อันนี้พวกเราทำเป็นประจำเนาะ ช่วงหน้าหนาวอาจจะอาบบ้างไม่อาบบ้างใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาวาโวอาบิมัส เติมอิซึโมะเข้าไปจะเป็นอิซึโมะชาวาโวอาบิมัส อิซึโมะชาวาโวอาบิมัส ต่อมา ปกติไปโรงเรียน いつも学校へ行きます。いつも学校へ行きます。ปกติกินข้าวเช้า ข้าวเช้าสำคัญนะคะ ต่อมา いつも朝ごはんを食べます。いつも朝ごはんを食べます。ปกติวันอาทิตย์นอน ให้ いつも日曜日に寝ます。いつも日曜日に寝ます。
อ่ะทีนี้และปกติล่ะคะสิ่งที่เราทำเป็นประจำนะคะพวกเราทำอะไรบ้างให้พวกเราเขียนลงไปในสมุดนะคะที่เราจดบันทึกว่าคำถามเนี้ยที่ Nisensei ถามเนี่ยว่าปกติทำอะไรเป็นประจำคนละหนึ่งอย่างนะคะเขียนลงไปในเมโมเดี๋ยว วันนั้น Sensei ก็ตอนที่พวกเราเปิดเทอม Sensei ก็จะดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าปกติพวกเราทำอะไรคนละหนึ่งประโยคนะคะいいですかはいじゃあ次ต่อมาคำที่สองคำนี้อ่านว่าโทคิโดคิ โทคิโดคิ โทคิโดคิคือบางครั้งบางทีทำบ้างไม่ทำบ้างอะแต่ไม่ได้ว่าไม่ได้ทำนะแต่ทำบ้างไม่ทำบ้างอันนี้นะคะ โทคิโดคิเนี่ยก็จะตามด้วยกริยารูปบอกเล่ารูปบอกเล่าเป็นยังไงเหมือนกับอิซึโมะค่ะลงท้ายด้วยเสียงมัด ไม่ใช่มาเซนโอเคนะ โอเคต่อมา ตัวอย่างเช่นเทเรบิโวมิมัสบางครั้งดูทีวีอาจจะแบบวันนี้ดูพรุ่งนี้ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะการบ้านเยอะก็จะเป็นโทคิโดคิเทเรบิโวมิมัส โทคิโดคิเทเรบิโวมิมัส ต่อมาบางครั้งทำพิซซ่าญี่ปุ่นก็จะเป็น โทคิโดคิโอโคโนมิยากิโอสึคุริมัส โทคิโดคิโอโคโนมิยากิโอสึคุริมัส อ่ะอันนี้คือ โอโคโนมิยากิเดสเน่พิซซ่าญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาคำต่อมาคืออันนี้อ่านว่าอัมมาริ อัมมาริ อัมมาริแปลว่าไม่ค่อยเห็นคำว่าไม่ไหมแน่นอนเลยเห็นคำว่าไม่ อัมมาริจะต้องตามด้วยกริยารูปปฏิเสธ กริยารูปปฏิเสธคืออะไรที่เซทวนให้เมื่อกี้ก็คือมาเซนทาเบมาเซนอิคิมาเซน โนมิมาเซนนะคะที่ตามด้วยมาเซนเป็นรูปปฏิเสธแต่จะใช้กับรูปมัดไม่ได้เพราะมันแปลว่าไม่ค่อย ตัวอย่างเช่น ชิมบุนโอโยมิมาเซนแปลว่าไม่อ่านหนังสือแต่ถ้าเราจะบอกว่าไม่ค่อยอ่านหนังสือพิมพ์ก็จะเป็น あんまり新聞を読みません。あんまり新聞を読みません。次ไม่ค่อยกินผักผักภาษาญี่ปุ่นคือ野菜野菜野菜を食べません。野菜を食べません。あんまり野菜を食べません。はい。次ไม่ค่อยเล่นฟุตบอลあんまりサッカーをしません。あんまりサッカーをしません。อ่ะคำสุดท้ายของวันนี้ค่ะคือคำว่าเซนเซน เซนเซน แปลว่าไม่เลยสิ่งนี้คือไม่ทำเลยค่ะแน่นอนไม่ทำเลยดังนั้นเซนเซนก็จะตามด้วยกริยารูปปฏิเสธเหมือนกับคำว่าอัมมาริ นะคะ เช่น คันจิโอคาคิมาเซน ไม่เขียนคันจิเลยเรียนภาษาญี่ปุ่นมาเนี่ยไม่เขียนคันจิเลยเพราะคันจิมันยากมากก็จะเป็นเซนเซนคันจิโอคาคิมาเซนอันนี้คือไม่ทำเลยนะคะสิ่งที่ไม่อยากทำเลยคือไม่ทำเลยนะคะ อ่ะไม่กินเนื้อเลย อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะแบบ ไม่อยากจะกินเนื้อก็เลยเลือกที่จะไม่กินอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะนิคุแปลว่าเนื้อก็จะเป็นนิคุโอะทาเบมาเซ็นก็จะเป็นเซนเซนนิคุโอะทาเบมาเซ็น อ่ะไม่ซักรองเท้าเลย อ่ะเช่น คุสึแปลว่ารองเท้านะคะคุสึโอเซนตาคุชิมาเซ็นก็จะเป็นเซนเซนคุสึโอเซนตาคุชิมาเซ็น ให้อ่ะทีนี้เราลองมาฝึกกันนะคะ อ่ะใช้คำว่าあんまり ไม่ค่อยทำอาหารอ่ะลองแต่งประโยคดู ให้あんまり料理を作りません。はい、いいですか？好き。時々。บางครั้งซักผ้า 時々洗濯します。全然ไม่นอนสักครั้ง全然寝ません。いつもทุกครั้งตื่นหกโมงいつもろくじに起きます。あんまりไม่ค่อยทำการบ้านあんまり宿題をしません。時々บางครั้งฟังเพลง時々音楽を聴きます。อ่ะ ในสไลด์นี้ Nisensei เป็นโทโคะนะคะ Sensei พิมพ์ผิดนะคะ เป็นโทคิโดคินะ ขออภัยด้วย ให้เซนเซน เล่นกีฬาสักครั้ง ไม่เล่นเลย ไม่เล่นกีฬาเลยสักครั้งเซนเซนสปอร์ตโอชิมาเซ็นอิซึโม ทุกครั้งอ่านหนังสือ いつも勉強します。โอเค ถึงตรงนี้นะคะ นักเรียนเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ตอนที่เราเปิดเรียนเดี๋ยวมาถาม Sensei อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้じゃあまた会いましょう。頑張ってください。バイバイ。